เรื่องดราม่าในเรื่องของการแจกของเนี่ยนะครับ ก็ไปพบมีหลายกรณีเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแจกของ แต่ว่าไอ้เรื่องที่น่าคิดเกิดขึ้นที่คลองเตยครับ ชุมชนตรอกโรงหมู มีการที่ลงไปแจกในชุมชน แต่ว่าก็มีคนให้ความเห็น คือเขาไปสัมภาษณ์คุณป้าที่ขายข้าวถุงข้าวแกงที่คลองเตยนะครับ ก็ปรากฏว่าจากผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่ไปแจกในชุมชนเนี่ย มันทำให้คุณป้าเองเนี่ยขายของไม่ได้ คือมันมีมุมกลับของมัน เพราะว่าคุณป้าเองก็บอกว่าคนที่มีตังพอจะมาซื้อคุณป้าได้ ก็ไปรับแจก เขาก็ไม่มากินคุณป้า เพราะนั้นก็มีผลกระทบ เพราะฉะนั้นมันเลยตามมาด้วยวิธีการคิดของกลุ่มหนึ่งเขาตั้งชื่อกลุ่มว่าคลองเตยดีจังเนี่ยนะครับ เขาก็ปรับวิธีการใหม่โดยที่จะแจ้งล่วงหน้าให้ชุมชนทราบว่าเขาจะไปแจกเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นชุมชนก็จะมีการปรับตัวเตรียมการนะครับ รวมถึงมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาคิดเสนอเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะทำคูปองแจกให้กับชุมชนให้กับชาวบ้าน แล้วเอาคูปองเนี้ยไปซื้อ ร้านป้าไปซื้ออาหารร้านข้าวแกงแล้วคุณป้าก็มาขึ้นเงินกับกลุ่มเขา มันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่อยากจะให้ทุกคนได้รับประโยชน์จากการแจกของจริงๆ ตรงนี้อาจารย์มองยังไงว่ามันดีไม่ดีรู้สึกมีเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยเรื่องแจกของนะครับ
ความจริงผมได้ เห็นข้อความตรงนี้เหมือนกับที่คุณสรุปให้ฟัง และผมก็มีความรู้สึกชื่นชม
ครับ
ผู้ที่เขียน คนที่เขียนเนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นคนที่เป็นคนทำงานชุมชน
ครับ
อยากที่จะเห็นคนสลัมมีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเหตุนี้เกิดขึ้นที่สลัมคลองเตย
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นเส้นผมบังภูเขาซึ่งเขา
ครับ
มองไม่เห็นแต่แรก พยายามไปรวบรวมที่จะแจก
อืม
ข้าวอาหารกล่อง เสร็จแล้วหลังจากที่แจกไปแล้วเนี่ย
ครับ
คุณป้าคนนี้ที่แกเป็นคนขายข้าวแกก็บอกว่า
ครับ
แกได้รับผลกระทบแต่แกเข้าใจนะ ว่า คนเนี่ย มันหิวเมื่อมีของแจกก็ดีสำหรับเขาแต่ตัวป้าเองก็เลยลำบาก
ครับ
แต่ว่าเขาเข้าใจไม่ได้ว่ากันแต่ว่าป้าไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ผมฟังแล้วผมชื่นชมมากเลยทั้งสองฝ่ายป้าเองก็ไม่ได้ด่าว่าเนี่ยผมคิดว่า
อืมอืม ครับ
เราเลิกด่าเลิกว่ากันเนี่ยนะครับผมว่าดีมากเลยแล้วป้าเองก็บอก
ฮะ มาหาทางออกร่วมกันอ่า
มาหาทางออกแต่ว่าก็เล่าให้ฟังเท่านั้นเองว่ามันขายไม่ได้แล้วเขาก็ไม่มีเงิน
ครับ ครับ อืม
เขาก็อยู่ในสลัมเขาขายข้าวไม่ได้เขาก็ไม่มีเงินจะใช้
ครับ ครับ
คุณรู้ไหมว่ามันมีสตอรี่มากกว่านั้นอีกที่ผมเคยได้ยินอีกแห่งหนึ่ง
อ่า
ปรากฏว่าพอแจกของเสร็จเรียบร้อยเขาไปพบ ห่างไปอีกสักระยะหนึ่งไปพบถังขยะ
ครับ
ปรากฏว่ามีข้าวห่อที่แจก แล้วก็เป็นข้าวห่อที่
อืม
บางห่อยังไม่ได้กิน
ครับ
ยังห่อยังดีอยู่เลยแต่ทิ้ง เขาก็เล่าให้ผมฟังทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปแล้วโอ้ ครับ
เขาก็เล่าให้ผมฟังว่าคนที่ไปรับข้าวแจกเนี่ย
ฮะ
ไปรับ แต่ก็หวังว่าตัวเองเนี่ยจะรับมาเพื่อที่จะเอาไปขายต่อเพราะตัวเองรับมาเกิน
ครับ
มีพรรคพวกไปเอากันแล้วก็ได้ออกมาเกินที่ตัวเองจะกินได้
ครับ
แต่ว่ามันขายไม่ได้
ครับ
กรณีที่บางทีก็ขายได้แลกเป็นเงิน
อืม
หรือบางทีเขาเองไม่ได้ต้องการจะเอาข้าวแต่เขาต้องการเอาข้าวกล่องเนี่ยไปขายเพื่อที่จะเอาเงิน
ครับ
และเขาก็เลยเมื่อขายไม่ได้
ครับ
เขาก็ทิ้ง มันก็มีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้น
อืม
หรือบางคนขายได้ก็ได้เงิน
แสดงว่าคนที่จะได้ประโยชน์ตรงๆจริงๆก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์ในกรณีแบบนี้
ก็เนี่ยมันก็มีปัญหา
ถ้ามอง
นะครับ
อืม
คราวนี้
ครับ
ที่คุณถามเนี่ยมันก็เป็นปริศนาที่เราควรจะต้องวิเคราะห์กันเหมือนกัน
ครับ
ไปที่กรณีที่คลองเตยตอกลงหมูใช่ไหมครับที่เขาพูด
ครับ ครับ
ผมคิดว่า
ใช่ครับ
เวลาที่แจกเนี่ยแล้วก็คนก็แน่นอนของฟรีคนก็มาเอา บางคนที่พอจะมีสตางค์ใช้อยู่บ้างปกติก็จะซื้อข้าวคุณป้าแต่ว่า
ครับ ครับ
พอมากรณีนี้ก็เลย ไปรับของฟรีป้าก็ขายไม่ได้ เขาก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
กลายเป็นว่าให้คูปองกับผู้บริโภคคือให้คูปองแจกคูปองแทน
ฮะ
และคูปองอันนั้นก็เอาไปซื้อข้าวร้านไหนก็ได้
อืม
ไม่ใช่ร้านป้าร้านเดียวแต่ว่าจะเป็นร้านที่เขาไปคุยกันไว้จะมีกี่ร้านก็แล้วแต่
ครับ ครับ
จะเป็นข้าวจะเป็น
คล้ายๆถ้าพูดตรงๆก็เหมือนกับโรงอาหารหรือว่าศูนย์อาหารที่เราเข้าไปเอาคูปองนี้ไปซื้อคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นซื้อในชุมชนของเขาเองประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ผมว่าก็ดีขึ้นนะเพราะคูปองอันนั้นเนี่ยคนที่รับคูปองขายข้าวขายก๋วยเตี๋ยวหรือขายอะไรก็แล้วแต่ที่ตกลงกัน
อืม ครับ ครับ
ก็สามารถจะเอาคูปองไปขึ้นเงินได้
ครับ
เขาก็เท่ากับว่าเขามีรายได้จากการค้าขายด้วย
ครับ
ผมว่าวิธีนั้นก็ดีขึ้น
อืม กับในมุมถ้าผมเป็นคนได้รับคูปองผมก็สามารถจะเลือกได้จะกินข้าวหรือจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือจะกินอะไรมันก็เพิ่มเติมเป็นส่วนนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
แต่ภายในชุมชนนั้นภายในขอบเขตที่เขาไปตกลงกันไว้
ฮะ ครับครับครับ
มันก็ดีขึ้น
อืมอืม
แค่สองอย่างนี้ก่อน ผมคิดว่ามันให้ความรู้อะไรกับเราเยอะเลย
ครับ ครับ
ถ้าแจกเป็นข้าว คนจะรู้สึกว่าดีนะเราได้แจกเราชื่นใจคนแจกเนี่ยเหมือนกับว่าได้เอาสินค้าได้เอาอาหารเอาไปเอื้ออาทรมีคนมารับกับมือรู้สึกดี
ฮะ ครับ ครับ
แต่พอเป็นให้คูปองมันก็ดีอีกอย่างหนึ่ง คือทำให้คนในพื้นที่สามารถที่จะค้าขายได้
อืม
เราอาจจะไม่ต้องไปทำอาหารซึ่งเราอาจจะทำอร่อยแพ้คุณป้าอีกที่เอาข้าวกล่อง
ครับ อืม ฮะฮะ
มาแจก หรือเราต้องไปขนมาจากที่อื่นนั่งรถมาอีก
ครับ
เอากระดาษมาเป็นคูปองมันก็ประหยัดกว่าแล้วในที่สุดคุณป้าก็ได้เงินด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ได้ขายของด้วยทุกอย่างก็ดูจะดีกว่าถ้ามองในมุมนี้
ครับ ครับ อืม
แต่ผมกำลังจะชี้ต่อไปก็คือว่ามีคนที่บอกว่า
ฮะ
ได้ข้าว แต่อยากจะได้เงินก็เอาข้าวไปขาย ก็เลย
อืมครับ
ได้เงิน แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งครับเบลว่า เวลาที่เราจะช่วยคนเนี่ยมันมีอยู่3วิธี หนึ่งให้เป็นข้าว
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างข้าวหรือของ สองให้เป็นคูปองที่จำกัดเฉพาะซื้อได้บางอย่าง
ครับ อืมอืม
และอันที่สามก็คูปองเหมือนกันแต่คูปองที่รัฐออกให้ก็คือเป็น
ครับ
พันธบัตร
ครับ
ก็คือเป็นแบงค์ ซึ่งก็เหมือนคูปองอ่ะแต่ว่าซื้อได้ทั่วไป
ฮะ ครับ อืมอืม
คำถามคือ เราคิดว่าแบบไหนน่าจะให้ความพอใจกับผู้รับมากที่สุด เบลคิดว่าแบบไหนจะให้ความพอใจกับผู้รับมากที่สุด
ครับ ถ้าผมเป็นผู้รับใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็ว่าเป็นเงินน่าจะดีที่สุดเพราะอย่างที่บอกอาจารย์ผมเลือกได้ว่าผมจะไปซื้ออะไรทานไม่งั้นผมกลายเป็นว่าผมถ้าข้าวผมก็ได้แต่ข้าวที่ผมอาจจะ ไม่ชอบก็ได้แต่จำเป็นต้องกินฮะฮะ
แล้วถ้าเป็นคูปองก็เลือกได้มากขึ้นแต่ว่ามันก็ยัง
ก็ดีขึ้น ครับ
ไม่กว้างพอ แต่ถ้าเป็นเงิน
ใช่ฮะ ครับ
อาจจะมีความจำเป็นต้องไปซื้อยาอาจจะมีความจำเป็นต้องไป
ครับ
ทำอะไรที่ขณะนั้นเขาจำเป็นต้องใช้เงินซึ่งเราคิดไม่ออก
อืม ครับ
เขาก็หมุนเอานี้ไปใช้ก่อนส่วนอาหารเขาก็ไปหาเอาต่างหากมันก็สามารถที่จะหมุนเวียนมันก็สามารถจะทำให้เขาเกิดความพอใจมากที่สุดถ้าให้เป็นเงินใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
คราวนี้มันก็มีปัญ
แต่เป็นเงินมันก็มองกลับเหมือนกันอาจารย์ถ้าเป็นมุมผู้ให้นะครับถ้าผมเป็นผู้ให้บางทีก็จะมองว่าเฮ้ยชาวบ้านเขาจะเอาไปซื้ออย่างอื่นที่เราไม่อยากให้เขาไปซื้อแบบไปซื้อเหล้าไปซื้ออะไรและอีกทางหนึ่งคนก็จะมองเหมือนกันว่าเฮ้ยมาซื้อเสียงหรือเปล่ากำลังจะเล่นการเมืองหรืออะไรหรือเปล่าฮะอาจารย์ตรงนี้ยังไงครับจะทำยังไงดี
นั่นนะครับ นั่นนะครับ จริงๆแล้วคุณให้ข้าวหรือให้คูปองถ้าบอกว่าจะซื้อเสียงมันก็ซื้อได้โดยการแจกเป็นของ
กัน
เหมือนกัน
<chuckles> ครับผม
แต่ว่าประเด็นแรกที่คุณพูดน่าสนใจ
อืม ครับ
คนไทยจะคิดว่าถ้าให้เป็นเงินเดี๋ยวจะไปกินเหล้า ถ้าให้เป็นเงินเดี๋ยวไปซื้อบุหรี่ถ้าให้เป็นเงินเดี๋ยวจะไปนั่นไปนี่จับมันบังคับกินซะเลย
ครับ อื
ก็
ม
วิธีแรกนั่นนะก็คือให้เป็นอาหาร
ครับ
พูดง่ายๆว่าเองต้องกิน วิธีนี้เราคิดกันมานานมากเลยในประเทศไทย
ครับ
ธกส.และหน่วยงานอื่นเวลาให้เงินกู้ก็มักจะคิดว่าเราให้เป็นของดีไหม
ครับ
เพราะเกษตรกรเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเงินไปใช้อย่างอื่น
อืม
เราเป
เหลวไหลอ่า
็นคนที่พูดง่ายๆเป็นคุณแม่รู้ดีคุณพ่อรู้ดีและรู้ว่าคนอื่นจะต้องทำอะไร และนี่เป็นเงินของฉันนะฉันกำลังจะให้เพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือกฉันจะให้อะไรก็ได้เรื่องของฉัน
อืม
ก็เลยคิดว่า
อืมครับ
ให้เป็นของสบายใจที่สุดผมจึงใช้คำพูดกับคุณตอนแรกไงว่า
ครับ
คนที่ให้เป็นข้าวให้เป็นของแจกเนี่ยจะชื่นใจว่าโอ้ยเขาได้รับจากมือเราเขาคงเอาไปใช้
อืม
แต่หารู้ไหมว่า
อ่า
ถ้าตลาดเนี่ยมันคล่อง พอเขารับของที่เราแจกเขาก็เอาไปขายแต่เขาไปขายดิสเคาน์เขาไปขายลดราคา
ครับ
ถ้าข้าวอาจจะขายยากหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันเน่าเสียก็เลยมีคนเอาไปทิ้ง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างอื่น
อืมอืมฮะ
ที่เป็นของใช้ และเป็นของใช้ที่เขาสามารถจะเอาไปขายได้
ครับ
เขาก็ไปขายลดราคา
ครับ
ตกลงเขาก็เลยได้น้อยลงอีก มันก็มีกระบวนการเกิดขึ้น
อ่า
ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าคิดมากเลยว่าอะไรคือความลงตัวพอดี
ครับ
ผมคิดว่าวิธีการที่ทางตอกลงหมูคิดถึงเรื่องคูปอง
อืม
ก็ไม่เลวนัก
ครับ
คือจำกัดแต่เรื่องสินค้าในชุมชน เช่นอาหารก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะตกลงกันไว้ว่าไปซื้อร้านไหนได้บ้าง
อืมอืม ครับ
ผมว่าก็ไม่เลว อันนั้นก็เป็นวิธีคิดอันหนึ่ง
ครับ
และ
อืม
ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้คุณฟังวันก่อนมันก็มีแอปพลิเคชันเกิดขึ้น ว่า
ครับ
คนที่อยากจะแจกคนที่อยากจะบริจาคบอกเลยว่าตัวเองจะแจกที่ไหนคนที่อยากจะได้
อืม ครับ
ที่ตรงก็มาเอาแต่มันก็ยังมีปัญหาเรื่องแจกของอยู่เดียวถูกไหมครับ
ครับ อืมครับใช่ครับ
มันดีตรงไม่ต้องเดินเล่หาแต่ว่าในที่สุดแล้วเขาก็จะได้ของ และของนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ใช้เขาก็ไปขายถูก
ครับ
เขาก็ได้น้อย
อืมอืม
ประเด็นนี้ถ้าเบลคิด ดึงกลับไประดับชาติ
ครับ
ขณะนี้ผมคิดว่ารัฐบาลประยุทธ์ก็กำลังปวดหัวกับเรื่องนี้ เพราะคิดมากเดิมเราอยากจะให้หัวละ
อืม
5,000 ต่อเดือน 3 เดือน 15,000 และเราก็จำกัดว่าจะให้แต่เฉพาะ
ครับ ครับ
คุณสมบัติอย่างนี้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 เท่านั้น
อืมอืมอ่า
รวมทั้งหมดแล้วจะได้3 ล้านคนเดี๋ยวก็ขยายเป็นกี่ล้านคนก็ว่ากันไป
ครับ
พอลงรายละเอียดพับ เดี๋ยวก็มาละเราจะคืนค่ามิเตอร์
ฮะ
มิเตอร์เนี่ยเป็นเงินของชาวบ้านที่เวลา
ครับ
การไฟฟ้าจะต่อไฟให้ ก็บอกว่าต้องมีค่ามัดจำคุณรู้ไหมว่ารัฐวิสาหกิจของไทยเนี่ยแต่เดิมเนี่ยคุณอาจจะทันหรือเปล่าผมไม่ทราบ
อืม ครับ ครับ
โทรศัพท์จะขอเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งเบอร์บ้านเนี่ยนะครับเบอร์ที่ทำงานนั่นนะครับ
ครับ ครับ
องค์การโทรศัพท์จะต้องขอเงินเป็นหมื่น เอาไป
ครับ
ไม่รู้เอาไปค่าอะไรแต่เอาไปเพื่อที่จะเอาไปหมุนเนี่ยเอาไปใช้อะ
อืมอืม ครับครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นเงินยืมเมื่อเราเลิกเมื่อไหร่จึงคืน พร้อมกับดอกผลเล็กๆน้อยๆ
อืม
ตกลงก็เท่ากับว่าบังคับยืม
ครับ
ก็เพราะว่าองค์การโทรศัพท์ก็ดีสมัยนั้นนะครับ การไฟฟ้าก็ดีประปาก็ดีเป็นผู้ผูกขาด
ครับ
พอผูกขาดแล้วก็ผ่องถ่ายการผูกขาด
อืม
ไปหาประโยชน์จากการที่ขอยืมเงินชาวบ้านอัตราดอกเบี้ยต่ำ
ครับ
ก็คือบังคับยืมชาวบ้านเป็นแล้วก็เรียกเป็นค่าธรรมเนียมพิเศษเป็นค่ามัดจำมิเตอร์ค่าอะไรต่อมีอะไรก็ตาม
อืม อืม อืม
และในที่สุด
ฮะ
ตอนนี้ก็เอาเงินนั่นคืนเพราะว่าประชาชนขาดเงินอ้าวคืน พอคืนเสร็จ
ครับ
ก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยค่าไฟล่ะ ค่าน้ำล่ะ ลดสิ อ้าว
อืม ฮะ
มันก็เลยกลายเป็นค่าไฟค่าน้ำแล้วเดี๋ยวก็จะไป
ครับ
ค่าอะไรล่ะครับอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตฮะ
โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตฟรีเท่าไหร่อะไรต่ออะไร ผมคิดว่ารัฐบาลนี้กำลังหาเรื่องยุ่งก็คือมันจะกลายเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องลงรายละเอียดไปหมดไอ้นี่ช่วยเลยไอ้นี่ช่วยหน่อยไอ้นี่ช่วยหน่อยช่วยหมด
ครับ ครับ
จริงๆแล้วถ้ากลับไปคิดแบบเมื่อสักครู่ที่คุณตั้งข้อสังเกตคือข้าว
ครับ
ของ
คูปอง
คูปอง
ครับ
เงิน
เงินครับ
ถ้าคุณ ตัดสินใจ จ่ายเงิน
ครับ
ทุกคน เพราะเดือดร้อนทั่วหน้าอย่างที่เราพูดกันมาแต่ต้น
ครับ
แม้กระทั่งคนมีสตางค์ เขาก็เดือดร้อนไม่ใช่ว่าเขาไม่เดือดร้อนจากภาวะโควิด
ครับ
แต่แน่นอนเราเนี่ยอยากจะให้แต่คนไม่มีสตางค์เพราะไหนๆมึงมีสตางค์แล้วอย่าเอาเลย
ครับ
แต่มันจะมีต้นทุนในการเลือกว่าใครได้ใครไม่ได้ต้นทุนมหาศาลด่ากันเละเทะหมดเลยตอนนี้
ครับ อืม
แล้วก็ไปมายุ่งอีกแล้วไปรื้อระบบค่าไฟ
ครับ
ที่มันเป็นระบบที่มันเป็น
ฮะ
progressive rate ก็คือ
ครับ
ใครใช้มากก็เสียมากเพื่อที่จะกด
ครับ
ให้การใช้ไม่ให้ใช้มาก ใช้มากก็จะเสียในอัตราที่สูงขึ้นเป็นขั้นบันได
อืม ครับ
เป็นอัตราก้าวหน้า ตอนนี้เราก็ไม่เอาเราอยากจะเลิกชั่วคราวเราก็ลื้อไปหมด FT อะไรต่อมีอะไรเราก็ลื้อ ตกลง ถ้ากลับไปนั่งคิดใหม่ เราให้เงินแต่ต้นเลย
ครับ ครับ
ให้มากขึ้นกว่าเดือนละ 5,000 หรือจะให้ 5,000 กี่เดือนก็ว่ากันไป แล้วก็
ครับ
ให้ไปเสียเลยเงินอันนั้น
อืม
ก็เอาไปใช้ในระบบไฟฟ้าประปาอะไรต่ออะไรก็ทำต่อไปแต่มิเตอร์นะคืนนะดีแล้วอันนั้นผมเห็นด้วยไอ้ค่ามิเตอร์คืนนั่นนะครับ
ครับ
คือทำให้มันง่าย
ครับ
เสร็จแล้ว
อืม
คนรวยเนี่ยให้เขาไป 5,000เราก็ไปเก็บภาษีเขาสิครับ
ครับ อืม
ภาษีส่วนใหญ่เนี่ยเราได้จากภาษีราย ภาษีแวตภาษีรายได้
ครับ
ตกลงเราก็ตามไปเก็บคนที่ฐานะดีให้มันมากขึ้น เราจะเล่นทีเดียวเราเก็บคนฐานะดีก็มากเวลาจะจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินก็ไปให้แต่เฉพาะคนจน มันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะเลือกกันยังไงมันก็มีคนอยากจนมันก็จะมีคนอยากตกงานมันก็มีคนอยากทั้งที่ไม่ตก เพราะเงินแจกเนี่ยครับใครๆมันก็ชอบ มันก็เป็นแง่คิดเท่านั้นแหละครับ
อาจารย์ครับในแง่ของเรื่องวิธีการแจกของรัฐบาลที่ต้องยุ่งยากเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเขาคิดว่าแจกเงินไปแล้วเนี่ยในที่สุดก็จะมีการเรียกร้องขอค่าลดค่าไฟลดค่าน้ำประปาลดค่าโทรศัพท์เป็นไปได้ไหมฮะว่าเขาคิดแล้วว่าจะเป็นแบบนี้
เป็น ไปได้ครับเพราะว่า
ครับ
ไอ้เรื่องการแจกการให้เนี่ยมันไม่สิ้นสุดแล้วครับ แล้วก็ยามที่คนเดือดร้อนด้วย
ครับ
และคนไทยก็อยู่ใน วัฒนธรรมแห่งการอยากจะได้สงเคราะห์
ครับ
แล้วก็มองว่ารัฐเป็นผู้ที่มีอำนาจมีทรัพยากรเยอะ ก็เอาเงินจากชาวบ้านไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถึงเวลาเขาก็จะเอา เพราะฉะนั้นถ้าคุณให้โดยอะไรก็อาจจะไม่พอคุณก็พูดถูก พอให้เป็นเงินเสมอหน้าหมด เดี๋ยวก็มาใหม่เดี๋ยวก็จะบอกว่าก็ลดค่านู้นค่านี้
อืม
ก็เป็นไปได้ผมก็คิดว่าอันนั้นก็มีเหตุผลอยู่
ครับครับทีนี้อย่างการที่อย่างกรณีค่าไฟที่มาโอ้โหยกว่ามีรายละเอียดว่า800หน่วย ถ้าเกิน3,000หน่วยลดให้อีกอย่างเงี้ยฮะคือรายละเอียดวิธีทำแบบเนี้ยที่ทำให้มันยุ่งยากเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรฮะอาจารย์หรือว่าจริงๆแล้วเขากำลังใช้เทคนิคเพื่อทำให้เรางงหรือว่ายังไงอาจารย์
ผมก็บอกคุณตรงๆนะว่า ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมจึงใช้วิธี ที่จะช่วยค่าไฟโดยใช้เป็น ขั้น เป็นตอนอย่างนี้
ครับ
คือถ้าเขาอธิบายให้ผมฟังเนี่ยผมพอจะเข้าใจ แต่ผมคิดว่าชาวบ้านเนี่ยเข้าใจยากมาก
อืม
เขาหนึ่งเขาจะมีวัตถุประสงค์ซ้อนหลายเรื่องมากหนึ่ง
ครับ
คนที่ใช้ไฟน้อยแสดงว่าจนมีมิเตอร์ขนาดเล็ก
ครับ
อันนี้ขยายให้
อืมอืม ครับ
ฟรีไอ้ช่วงฟรีเนี่ยขยายให้มากขึ้น
ครับ ครับ
คนที่มีมิเตอร์ขนาดกลาง
ครับ
ให้จ่ายเท่ากับของเก่า
อืม
แต่ถ้าใช้เกินของเก่า ของใหม่ลดให้
ครับ
50%
ครับ
เก็บ 50% ของราคาแต่เฉพาะส่วนที่เกินของเก่า
เกิน อืมอืมครับ
แต่ถ้ามิเตอร์สูงกว่านั้นอีกใช้ไฟมากกว่านั้นอีก
ครับ ครับ
ก็ คิดเท่ากับเดือนกุมภาของเก่า
ครับ
ส่วนที่เกินลดให้ 30% คิด 70
ครับ
คือ โอเคนักวิชาการเนี่ยพอจะเข้าใจได้
ครับ
แต่ชาวบ้านเนี่ยคุณเล่น marginal อ่ะ
อืม
คุณเล่นเอา marginal มาคิดคุณเล่นเอาส่วนเกินส่วนต่างมาคำนวณมาคิด
ครับ อืมอืม
ซึ่งวิธีเล่นเอาส่วนต่างมาคิดเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าเรามีวัตถุประสงค์ซ้อนหลายเรื่องมากเกินไป
อืม
อันนี้ก็คือจะช่วยจากคนจนคนที่ไม่จน
ครับ
ก็ยังอยากจะได้เงินจากเขามากหน่อย
อืมอืม
ก็พูดง่ายๆว่าทำ price discrimination หรือทำการเลือกปฏิบัติ
ครับ
แน่นอนพอบอกว่าทำการเลือกปฏิบัติเนี่ย มันก็จะมีวิธีคิดของมันวิธีคิดแต่ละคนจะกำหนดราคาที่แตกต่างกันส่วนลดก็แตกต่างกัน
อืม ครับ
แต่ว่ามันจะทำให้ชาวบ้านงงแล้วในที่สุดชาวบ้านก็จะเอตโลโฉเกว่าอะไรว่ามึงไม่จริงใจนี่ว่า ก็ไปได้ไปก็มันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งได้เอาละมันก็
<chuckles>
เราบทจะเทคนิคก็เทคนิคเราบทจะลงรายละเอียดก็ลงรายละเอียด โดยสรุปนะเบลนะผมคิดว่า
ครับ ครับ
งานนี้เนี่ย ชาวบ้านเดือดร้อนจริง ถ้าจะช่วยก็ช่วยกันไป
ครับ
แต่อย่าทำให้มันเทคนิคมากเลย มีรายละเอียดคุณสมบัติมีนู่นมีนี่ไอ้นี่ได้นู่นแล้วชาวนาชาวไร่เกษตรกรได้อันนั้นจะไม่ได้อันนี้
อา
ถ้าคุณเป็นนักเรียนด้วยคุณทำงานด้วยจะไม่ได้เพราะเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาอะไรไม่รู้มัน
ครับ อืมๆ
ผมคิดว่า <laughs> มันมีหลายประเทศที่เขาให้ ทุกคน
ครับ
นะครับและพยายามไปเก็บเงินภาษีหรือเงินรายได้จากคนที่มีฐานะดีเอาขาเดียว
อืม
แล้วก็เวลาให้ทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียต้นทุนในการคัดเลือกบุคคล
อืมๆ ครับ
จะได้ไม่ถูกด่าด้วย
ครับ
เอาว่าสรุปอย่างนั้นกันแล้วกันนะครับ
อืม ครับครับ